เพราะผู้แข็งแกร่งทั้ง4คนของมนุษย์ไม่คิดจะร่วมมือกันถึงเปิดพื้นที่ให้สัตว์อสูรได้พักหายใจจนฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้ ไม่สินับเจ้าแล้วคนระดับสูงของมนุษย์ก็ควรจะมี5คน กูเฉินหัวเราะออกมา5คนหึหึ ทั้งเผ่าสัตว์อสูรนั้นมีแค่เขาที่เป็นพวกระดับสูง ส่วนเผ่ามนุษย์นั้นแม้ว่าเปลื้องจะตายไปแล้วเพราะชีวิตหมดอายุขัยแต่ถึงอย่างนั้นก็มีพวกระดับสูงถึง5คนแต่5คนนี้กลับปล่อยให้กูเฉินและเผ่าสัตว์อสูรใช้ชีวิตตามสบายราวกับคนนอก จางอยู่คิ้วขมวดก่อนจะมีดวงตาเป็นประกายขึ้นมา ท่านมาเตือนข้าให้รีบลงมือตอนที่เผ่าสัตว์อสูรยังฟื้นฟูไม่เต็มที่งั้นหรือ เจ้ากล้าหรือกูเฉินใจสั่นและมองไปที่จางอยู่ด้วยสายตาที่โกรธเคือง ท่านคิดว่าข้าไม่มีความสามารถแบบนั้นหรือเหงื่อของจางอยู่ผุดออกมาแต่เขาก็ยังไม่เปลี่ยนสีหน้าหรือท่านคิดว่าท่านจะหยุดข้าได้ท่านบอกไม่ใช่หรือว่ารังเกียจนักฝึกสัตว์อสูรและคิดจะกำจัดนักฝึกสัตว์อสูรทั้งหมดในโลกเอาสิตอนนี้มีนักฝึกสัตว์อสูรยืนอยู่ต่อหน้าท่านแล้วท่านยังไม่เลิกคิดว่าข้าจะทำให้ท่านเป็นทาสไม่ใช่หรือไง เอาสิข้าเลยไม่มีใครขู่ท่านแล้วท่านจะยังลังเลอะไร อารมณ์ของกูเฉินปั่นป่วนขึ้นมาอีกรอบดวงตาของเขาแดงก่ำพร้อมหมัดที่กำแน่นเขาถึงกับตัวสั่นเล็กน้อยด้วยไม่มีใครกล้าพูดกับเขาแบบนี้แม้แต่พวกระดับสูงสุดของมนุษย์ทั้งสี่ก็ไม่กล้า เขาอยากจะจัดการกับจางหยูและระบายความโกรธออกมา แต่เขาไม่กล้า เขามองจางหยูไม่ออกเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นยิ่งจางหยูดูแข็งแกร่งเท่าไหร่เขาก็ยิ่งยำเกรงเท่านั้นรวมไปถึงหวาดกลัว เขากลัวว่านี่จะเป็นกับดักเมื่อหลงกลมันคงไม่สำคัญหากเขาจะตายสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเขาได้กลายเป็นทาสได้กลับไปเป็นสัตว์เลี้ยงดังเดิม กูเฉินคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด ผ่านมากว่า 8,000 ปีเขาถึงได้ขึ้นเป็นพวกระดับสูงสุดของทวีปเขาคิดว่าการก้าวมาถึงระดับนี้แล้วจะไม่โดนนักฝึกสัตว์อสูรขู่อีกแม้แต่ปรมาจารย์ฝึกสัตว์อสูร6ดาวในโลกเมื่อเขาเห็นอีกฝ่ายก็ต้องเลือกที่จะหนีไม่กล้าดูหมิ่นเขาแต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกถึงภัยแบบเดิมอีกครั้ง ตอนนี้เหมือนกับได้ย้อนอดีตกลับไปเมื่อ 8,000 ปีก่อนเขารู้สึกได้ถึงความสิ้นหวังและความเจ็บปวด ตอนนั้นตอนที่เผชิญหน้ากับเสินเซียวเขาโดนบังคับให้ทำสัญญาทาสเขาใช้ชีวิตไม่ต่างอะไรกับตายทั้งเป็นสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับในอดีตงั้นหรือ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่สัตว์อสูรขอบเขตว่าส่วนอีกต่อไป แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าจางอยู่เขากลับรู้สึกแบบเดียวกับในอดีต หนี แม้ว่ากูเฉินจะโกรธแต่สิ่งแรกที่โผล่มาในหัวเขาคือต้องหนี ประสบการณ์ในอดีตได้กลายเป็นเงาที่หลอกหลอนเขา ร่างของเขาหายไปก่อนจะไปปรากฏในจุดที่ห่างจากเดิมหลายร้อยฟุตเขาไม่คิดจะอยู่ที่นี่อีกต่อไป ไม่ลงมือแต่คิดหนีหรือจางอยู่ตะลึงราชาสัตว์อสูรกลับไม่ลงมือแต่คิดจะหนีแทน เป็นแบบนี้ได้ยังไง ร่างของจางอยู่เองก็หายไปในเสี้ยวพริบตาร่างของเขาก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้ากูเฉินขวางทางกูเฉินเอาไว้อีกรอบในด้านความแข็งแกร่งแล้วเขาไม่อาจจะเทียบกับกูเฉินได้ความต่างนี้ไม่ใช่น้อยๆแต่หากพูดถึงเรื่องความเร็วแล้วกูเฉินถึงจะเร็วแต่จะเร็วกว่าเคลื่อนย้ายพริบตาของเขาได้ยังไง แม้ว่ากูเฉินจะใช้เคลื่อนย้ายพริบตาแต่ทักษะครึ่งครึ่งกลางๆนั่นก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเทียบกับทักษะที่สมบูรณ์แบบของจางหยู เรื่องยังไม่จบทำไมถึงจะกลับล่ะจางหยูยิ้มออกมาและมองไปที่กูเฉิน ตอนนั้นราชาสัตว์อสูรสีหน้าเปลี่ยนไปเขาแทบจะหมดหนทางเขามองไปที่จางหยูและตะโกนออกมา มนุษย์เจ้าต้องการอะไร หากโจมตีก็มีแต่แพ้ หากจะหนีก็หนีไม่ได้ กูเฉินรู้สึกแบบนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่ขึ้นมาเป็นราชาสัตว์อสูร